ขนุนก็มาน้อยนาก็มี ส้มโอ รสดี
อ่ะ อย่าเล่นเสียงมากเดี๋ยวก็ลืมกองเลยชิบหาย มึงขยันหนึ่งอยู่ได้
มึงก็ชอบว่ากูเขายิ่งด่ากูพระเอกกระแสอยู่
โอ้ยมึงก็ต้องทำกระแสมึงลืมกองตลอด แต่วันนี้เราไม่ลืมบอกเขา
เราไม่ลืม
แต่ลืมกูไล่ออกเลย
เออขึ้นว่าไงนะ
อะไรนะเอา
ขนุนก็มาน้อยนาก็มี ส้มโอ รสดี ใช่ได้
ไอ้
ส้มโอถ้าคอย อร่อยกว่าใคร หรือจะ สนใจ ลิ้นจี
เฮ้
่
ย ชิบหายเขามีแต่ลิ้นจี
กูเล่นเสียง
ลิ้นจี้เราไปยังไงอะลิ้นจีพอแล้ว
ทุเรียนเมืองนนท์ขายจนเหลือน้อย
ไป
ช่วยซื้อ กันหน่อย เถิดนะ ใครจะสนใจ ซื้อกันไปพี่จ๋า
สวัสดีจานบิ๊กด้วย
แต่อย่าต่อนะราคา จูจี
ไป
ผลไม้มากมีของดีทั้งมวล ชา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 
น้อยแม่
พ่อมึงสิ หรือกินทุเรียนกวนก็ม
ไปเว้ยไปีไปไปเตรียมเรือเตรียมเรือขายผมละไม้
ช่วยเพื่อน